หลังจากที่ผมครับได้พาทีมงานทั้งสตูนะครับไปเปิดโลกครับให้เขาเนี่ยไปลองกินอาหารอีสานไทยบ้านนะครับมีทั้งแบบซอยจุต้มอึ่งต้มเขียดเพี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้เนี่ยผมและทีมงานเนี่ยเป็นแบบไทยบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วหลังจากผมไปกินร้านเอ่อซอยจุของพี่อีทพีทโปงลางนะครับชื่อร้านอะไรนะ
สแต็กแดกตับ
อ่านะครับผมก็เกิดความสงสัยครับคือผมเนี่ยได้ไปทำการ search Google แล้วผมได้ไปรู้มาว่าซอยจุเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ไทยอย่างเดียว
อือฮึ
มีทั้งไทยญี่ปุ่นเกาหลีก็มีซอยจุและขอนอกเรื่องนิดนึงครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับซอยจุคืออัปเดตหน่อยคือมีคนถามมาเยอะแบบเรือเราเนี่ยที่ไปทะเลอะไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
คือตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงแบบกำลังแบบสร้างอยู่นี่คือเรือที่เราแบบเออจะเอาไปแบบใช้ชีวิตในทะเลคือผมได้ทำการเอาเรือที่แบบที่ทั้งสี่ลำอะมาโมรวมกัน
อ่าฮะ
จะเป็นยังไงอะรอติดตามโอเคไปเข้าเรื่องซอยจุต่อและที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อจากนี้นะครับทั้งสามอย่างนี้นะครับนี่คือซอยจุที่ผมได้ไปหามามีทั้งหมดสามประเทศนี่คือตัวแทนของประเทศไทย
โอ้โห
เป็นซอยจุที่เรากินปกติแหละนะครับ
ถึงก๊อปแก๊ปมาเลยไทยบ้าน
ใช่นะครับเป็นซอยจุแบบไทยที่แบบหลายๆคนได้เคยเห็นแล้ว
ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมีน้ำจิ้มสอง
อันนึงเป็นน้ำจิ้มเอ่อเขาเรียกว่าดีวัวน้ำจิ้มขมซอยจุไทยนะครับที่แบบเราเห็นกันดีตามร้านอาหารอีสานหรือว่าแบบในโลก
ค่ะ
YouTube อันนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่แพง
ไม่แพง
ราคาน่ารักกุ้มกิ่ม ส่วนต่อมาครับเป็นนี่ครับอันนี้เป็นซอยจุญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช่
เอ้ยเราเคยกิน
อ่าอันนี้เราเราเคยกินแล้วนะครับเป็นซอยจุญี่ปุ่น
ใช่ แต่เราเคยกินที่ร้านอาหารอีสาน
นี่ซอยจุญี่ปุ่นเขาจะแบบมีมีแบบนี่หน่อยมีมีแบบเยอะหน่อย
อ๋อมีไข่
ของเขาได้เยอะกว่าของไทยหน่อยนะครับก็จะมีนี่มีตะเกียบให้สำหรับซอยจุญี่ปุ่นนี่นะครับราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสูงกว่าของไทยค่อนข้างสูง
แอบได้น้อยกว่านิดนึงนะ
อ่ะใช่ใช่แต่ว่าสังเกตเนื้อลองสังเกตสีเนื้อครับสีเนื้อเขาแบบมีมันแทรกเดานะคิดว่าน่าใช้วากิวในการทำนะครับต่อมาครับเป็นอีกอันนึงอันเนี้ยพี่อันไหนไม่เคยกินอันนี้ซอยจุเกาหลี
แทรกมัน อ่า เกาหลีเหรอ
ครับเกาหลีอันนี้เนี่ยราคาสามร้อยแปดสิบบาท
เกาหลีนี่เรียกว่าอะไร
ของไทยเนี่ยซอยจุ
อ่ะฮะ
ซอยจุ ซอยจุฉี
ซอยจุเด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขามีชื่อของไทยเนี่ยซอยจุไทย
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ่า ซอยจุ
อ่าแต่อันเนี้ยเรียกว่ายุเกะ
ยูเกะ
ยุก
มันอาจจะเป็นสำเนียงหรือเปล่า
ยุกมึงกูสิเนี่ยสำเนียงเมืองสำเนียงโตเกียว
อ่ะยุก
ยุก
ยุก
ยุเกะ
ยูเกะ
ยอยักษ์สระอุกอไก่ยุกเหมือนประยุกต์ ฉากทะเลกันไปสัตว์ยุเกะแต่เนี่ยมันค่อนข้างสับสนหน่อยเพราะว่าลองไป
ยูเกะ
search ใน Google อ่ะเขาเรียกว่าซอยจูญี่ปุ่นหรือไม่ก็ยำเนื้อดิบญี่ปุ่น
ค่ะ อ่าก็อันนั้นเป็นชื่อไทย
แต่ว่าแบบเออ ของไทยอ่ะก็มีของไทยอ่ะมีมีสองอย่างที่เป็นเนื้อดิบนะมีซอยจุกับก้อย
อ่ะ ซอยจุอ๋อ
ที่ไปหามาแล้วไอซอยจุมาจากนี่ครับเอาเนื้อมาแล้วมาซอยหั่นเป็นชิ้นจุคือเงียบๆกินเขาจริงๆอ่ะใน Google บอกไอสัตว์กินเขาเรียกว่ากินเงียบสัตว์ แต่ก็มีก้อยก้อยก็คือเป็นนี่แหละเป็นแบบเป็นเนื้อเนื้อดิบเหมือนกันแต่แค่เอามาสับเป็นแบบชิ้นเล็กๆอันนั้นก็คือก้อย
อ่ะฮะ อ่า แล้วทำไมถึงเรียกก้อยอ่ะ คนชื่อก้อยทำเหรอ
อ่ะอีกก้อยทำ <laughs> อันนี้มีสองชื่อคือใน Google อันนี้ใน Google นะอ่ะเขาเรียกว่าซอยจุญี่ปุ่นหรือว่ายำเนื้อดิบญี่ปุ่น
ซอยจุยิบ อ๋อ
นะครับที่เรียกเป็นซอยจุเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้แบบสับถูกป่ะเขามาเป็นเส้น
ค่ะ อืม
อ่ะโอเคต่อไปอันนี้เป็นของเกาหลี
เว้ยมีกิมจิเหรอ
ใช่ของเกาหลีนี่ให้เยอะมาก
คนเกาหลีเขาต้องมีเครื่องเคียงไง
ใช่ครับ
เยอะกว่าเนื้ออีก
ใช่เกาหลีเนี่ยก็มีชื่อ
อ่ะฮะ
เรียกของเขา
ชื่อว่า
ยุก
ยุกอีกเหรอ
ยุกอะไร
มั่วแล้วภาษาไทยเอ้ยภาษาเกาหลีกับญี่ปุ่นมันจะยุกเหมือนกันได้ไง
จริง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  ไม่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 ขึ้นต้นด้วยยุกยุกฮเว
ยุคคาเว
ยุกเวถ้าเกิดคนไม่เก่งอ่ะอ่านว่ายุกฮเวแต่ว่าสำเนียงพี่สำเนียงชาวโซยุกเว
อ่ะ เออ ยุค
ก็คือเวลาแล้วก็ยุกเฉีโอเคอ่าฉีเจเวยุเคอะไรเงี้ย
ชีนี่คนจีนหรือเปล่า
ไม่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 เป็นคำลงท้าย
อ๋อโอเค
อ่ะคือดูก็รู้แล้วว่าเกาหลีแม่งคุ้มสุดคือแบบของเยอะมากก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลอง
เยอะมาก ค่ะ
VS กันลองเปรียบเทียบกันนะครับว่าเจ้าซอยจุเนี่ย
อืม
ระหว่างไทยญี่ปุ่นเกาหลีอันไหนเนี่ยถูกปากเรามากที่สุด
เกาหลี หนูยังไม่เคยกินเกาหลีนะ
อ่ะพี่ยังไม่เคย
แต่หนูว่าญี่ปุ่นว่ะด้วยความเนื้อเอ้ยอันนี้มันแบบวากงวากิวอะไรปะ
โอ้ยแนนมึงไม่รู้อะไรพี่ไปหาข้อมูลมาเลยเว้ยอันเนี้ยพี่ว่าหลายคนก็ไม่รู้
อ่ะ
ถ้าไทยอ่ะเนื้อไทยดังๆโคขุน
โคขุน
หรือไม่ก็แบบเนื้อไดเอจที่แบบคนฮิตกันที่ YouTube เยอะๆใช่ไหมญี่ปุ่นวากิว
อืม ถูกต้อง ค่ะ
เอ ไฟ
อืม
นุ่มๆใช่ไหมแต่คือผมมาไปหาข้อมูลมาคือจริงเนี่ยอยากทำคลิปมากแต่แบบแม่งทำไม่ได้เว้ยคือเกาหลีอ่ะมันมีเนื้อตัวหนึ่งเว้ยฮันอู
อืม ทำไม เนื้อฮันอู
ใช่เขาบอกว่าเป็นเนื้อที่แบบเฟี้ยวยิ่งกว่าวากิวอีก
ใช่เหรอ
แต่แต่ผมลองไปหาแล้วไม่ไม่ส่งออก
ต้องไปกินที่เกาหลี
ถูกต้อง
เฮ้
เขาบอกว่าแบบเป็นแบบเนื้อแบบ
ย
feel แบบเกรดพรีเมียมยิ่งกว่าแบบวากิวกินแล้วแบบละลายปาก
ก็พอดีเลยดิ พี่เป็ดค้างคลิปเกาหลีไว้อยู่ พอดีเล
เออนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวนั้นว่ากันนั่นแหละครับทุกคนคือเกาหลีแบบเป็นคลิปนึงที่อยากทำมากผมว่าเป็นสายเนื้ออยู่แล้วไอเนื้อฮันบูเนี่ยที่เกาหลีคือแบบเขาบอกว่าแบบที่สุดแล้วใน
ย อ่ะ อุ้ย ค่ะ อ่า
Google นะอันนี้ Google บอกมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นเนื้อที่นุ่มกว่า
อ่ะ
เอ ไฟ แบบวากิวกูก็ไม่รู้เพราะเราไม่เคยกิน
ถามจริง ใครอยากให้ไปกดไลค์มาค่ะให้ถึงห้าหมื่นไลค์ครั้งนี้พี่เป็ดพาไปจริงเพราะว่าพี่เป็ดค้างอยู่สองคลิปไง
อาจจะไปเกาหลีญี่ปุ่นถ้ามึงจะไป turn ที่ชิบูย่าก็ต้องไปญี่ปุ่นถ้าอยากมึงเล่นสกีก็ต้องไปญี่ปุ่นแล้วแต่
เออแต่ไม่ถ้าไปเกาหลีหนูก็ศัลยกรรมเลยอะกลับมาอาจจะไม่เห็นหนูหน้านี้แล้ว ไม่เป็นไรหนูมีแผนทั้งสองประเทศหนูไปได้หมด
คือไปหาในเน็ตมา
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ส่งออกเว้ยหรือถ้าใครมีแหล่งซื้อในประเทศไทยบอกหน่อยอยากลองกินเท่าไหร่ก็ได้แต่เขาบอกว่านุ่มแบบ
คอมเมนต์มาค่ะ
โอ้โหแนน ใน Google แม่งบอกว่าแบบนุ่มแบบละลายแบบ
เวอร์
จริงเขาบอกว่าเหมือนกินน้ำแข็งที่แบบเข้าปากกูละลายเลยไม่เขาบอกมานะกูไม่รู้ใครรู้แหล่งบอกหน่อยละกันแต่ว่าอันนี้ก็ไม่น่าใช่ฮันบูเพราะว่าถ้าฮันบูเหมือนจะมีมันแทรก
ใช่หรอ อยากลองเลยอ่ะ
feel วากิวนะครับแต่
อ่าฮะ ราคามันต่างกันมากไหมนะ
อุ้ยแต่ถ้าเรื่องราคาเนี่ยถ้าเอาความแบบประหยัดเนี่ยของไทยน่าจะนี่สุดกับดวน
ไทยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบบาทของไทยนะครับร้อยยี่สิบบาทปริมาณเนื้อไม่น้อยนะดูเนื้อน้ำจิ้มสองถุง
ร้อยยี่สิบ อืม
นี่เนื้อไม่ค่อยมีมันอ่ะแล้วก็ของไทยนะครับจะมีน้ำจิ้มมาให้สองอันน่าจะเป็นน้ำจิ้มที่เราคุ้นเคยแหละเป็นน้ำจิ้มแจ่วอันนึงอันนี้น่าแจ่วอีกอันนึงเนี่ยอันนี้น่าเป็นน้ำจิ้มขมดีวัวนะครับไว้สำหรับกินกับซอยจุที่เป็นฮิตๆกันร้อยยี่สิบบาทได้เนื้อมาน่าสองขีดป่ะแนนได้มาเยอะอยู่ทุกคนน้ำจิ้มสองต่อมาของญี่ปุ่นครับที่แบบราคาสูงสุดในนี้เล็กนะทุกคน
เขียว ร้อยยี่สิบบาท เรื่องของเขามีผัก
ดูปริมาณครับ แหมน้อยมากของญี่ปุ่นครับค่อยนี่มาอันนี้น้ำจิ้มของญี่ปุ่นเขา
ค่ะ
ญี่ปุ่นเขาจะเป็นน้ำจิ้มงา
อุ้ยแต่อันเนี้ยต้องผสมไปเลย
ของญี่ปุ่นให้เป็นกินอย่างนี้ครับอ่ะแล้วเขามีนี่มาของญี่ปุ่นจะมีไข่กินอย่างนี้นี่เขาจะราดไปเลยครับราดไข่ไปจริงๆเนี่ยถ้าไปกินที่ร้านเนี่ยไข่จะยังไม่แตกเว้ย
ราดไปเลย อือฮึ อ่ะใช่
อันอันนี้แตกน่าจะเพราะว่าเราสั่งแก๊ปมาครับน้ำจิ้มของเขาเป็นน้ำจิ้มงา โอ้โหแน่ลองดมเลย หอมเลยเขากินอย่างนี้ผสมไปเลยเขาจะราดไปเลยครับหมดเลยเนาะหมดเลยราดหมดเลยเราเอามาใส่จานเราไหมจะได้ชิมง่ายๆวิธีกินเขาจะคลุกอย่างนี้
คลุกเลยค่ะ
ของญี่ปุ่นเขาจะคลุกอย่างนี้ อ่ะโอเค อันนี้คือของญี่ปุ่น
ค่ะ
อ่ะต่อไปยุคเฮ
ยุคแพร ทำไมมันดูน้ำเยอะอ่ะมันเป็นซอสของเขาเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเทลงนะครับแต่ว่าดูด้วยตาเปล่านะ
อืมอุ้ย
คือเยอะเยอะ
เยอะนะ
เผื่อเท่าไทยเลย
อุ้ย อุ้ยสูสี
อ่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับญี่ปุ่นนี่คือชัดเลยแล้วก็สีน้ำต่างกันนะครับอ่ะแต่ที่สำคัญเราไม่ไข่มาให้แดกไม่เป็นเขาน่าจะตีลงไป
คนละนั่นเลย ไม่เหมือนอันนี้เปล่าเอาแค่ไข่แดงอ่าอุ้ยหนูว่า
ก็
feel เดียวกันเอาไข่แดง
อ่าของเกาหลีเนี่ยสามร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
แพงกว่าไทยแต่ถูกกว่าญี่ปุ่นอยู่ตรงกลางแต่เขามีนี่มาให้ครับ
แพงกว่าไทย อืม เครื่องเคียง
ไปดูมาทุกคนเขาบอกว่ากินกินเหมือนญี่ปุ่นใช้แค่ไข่แดงอ่า
อืม อ่า
อ่ะโอเคและนี่นะครับคือหน้าตาของซอยจุทั้งสามชาติเอาเรื่องความคุ้มค่าก่อน
มาค่ะ อืม อืม
เป็นมึงมึงว่าไหนคุ้มสุด
เกาหลีถ้าคนกินผักนะ
อ่ะอ่ะถูกถูก
คืออย่างน้อยมันได้แบบแก้มถ้ามันตัดเลี่ยนอ่ะมัน feel แบบเฮ้ยกินอันนี้เบื่อแล้วมาจิ้มนี้
อื
นี้หน่อยอะไรเงี้ย
มเอาแค่ความคุ้มค่านะไม่เอาเรื่องรสชาตินะความคุ้มค่าผมให้เกาหลีเหมือนกันเพราะว่ามันดูเป็นแบบอาหารมื้อนึงอ่ะแล้วมันมันได้สารอาหารครบอ่ะมันมีเนื้อมีผักมีแบบโปรตีนมีแบบอะไรแบบหลายอย่างขายแค่ข้าว
อืม อืม ใช่ โปรตีน ขาดแค่ข้าว
คือง่ายๆถ้ามีข้าวมาสามารถเผื่อๆเอามากินแบบนี้ได้เลยอ่ะเรื่องความคุ้มค่าผมว่าเน้นให้นี่ละกันเกาหลี
อืม เกาหลี
นะครับแบบความ
ชนะไปเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ร้านอื่นเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้เราสั่งมาจากร้านในในในแก๊ปเราก็หาหาแบบมัวซั่วนะครับเราเราก็ไม่รู้กันว่าร้านอื่นจะให้แบบนี้ไหมอ่ะต่อไปรสชาติครับอันนี้
ชาติ อืม
อันนี้น่าเป็นแจ่ว
ไหนดูซิเก็บสีหน้าออกหรือเปล่า
แจ่วทั่วไป
อ่ะอันนี้
ต่อไปเป็นนี่ครับ
หลอกปะเนี่ย
ข้าวจิ้มนี้ เรียบร้อยแนน คือเราเคยไปกินร้านพี่อินมาแล้วมันไม่ขมเท่านี้อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองกินกันเอาเริ่มจากไหนก่อน
ขอเป็นอันนี้กันอันนี้ขอผ่านไม่ไหว
อ่ะเอาโอเคเดี๋ยวลองกินนะครับลองกินน้ำจิ้มแจ่วกันนะทุกคนจุ่มๆไปเลยเบิ่มๆ
อืม
มันหนุบๆอ่ะแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เหนียวเว้ยมันไม่ได้แบบเคี้ยวแบบนานอ่ะแต่มันมันมันต้องเคี้ยวมันกรุบๆจำไว้นะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะโอเค
อันนี้น่าจะเคยกินแล้วน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มไม่ใช่แจ่ว
อืม น้ำจิ้ม แอบเปรี้ยวไปนิดนึง
น้ำจิ้มไม่ใช่แจ่ว
ไม่มันมีแจ่วหลายแบบแต่ละร้านมันเหมือนแจ่วมันไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่มันเหมือนน้ำจิ้มตำมะม่วงอ่ะ
อ่ะใช่
มันไม่ใช่แจ่ว
ใช่
อ่ะต่อไปมาลองนี่เรียกว่าอะไรนะ
ยูเกะ
ยุเกะนะครับเพราะไอ้เจ้าสิ่งนี่แหละทำให้เราเปิดโลกมาเริ่มกินแบบหัดกินซอยจุเราไปกินถ่ายคลิปนึงแต่แม่งอร่อยมาก
ใช่ใช่ ลาบลับลับจำได้เลย
อืม ม่วงไง
นุ่มเค็มๆหรือมันเพราะน้ำมันงามันมาช่วยดึงวะ
เออแต่เนื้อต่างนะเฮ้ยแนนหรือว่าเพราะว่ามันทำเส้นเล็กวะ
เนื้อต่าง มันเลยกินง่ายเหรอ
มันมันเลยนุ่ม
คืออันเนี้ยมันแอบชูวัตถุดิบ
กับแกมกับแกมชั้นดี
มันแอบชูเนื้อแต่อันเนี้ยมันเหมือนชู
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพอน้ำจิ้มมันแรง
แต่จริงนะเนื้อญี่ปุ่นอะไม่ขาว
ไม่ขาวใช่
ของไทยแอบมีกลิ่นนิดนึง
ถูกต้องอร่อยมาก อร่อยไปอร่อย
อืมโอเคต่อไปครับสิ่งที่เรายังไม่เคยกิน
อันนี้พี่ อันนี้พี่เป็ดน่าจะต้องตีไข่เฮ้ยปวดตก
อุ้ยไอเนี่ยตัวจริงไอสัตว์ จับแก้ววีอ่ะมาลองเนื้อกัน
อันนี้แอบน้ำเยอะอะ
ชิมน้ำก่อนไหมเราไม่รู้ว่าเป็นน้ำน้ำของเนื้อหรือเปล่า คุณลองลองกินนี้เลยกินได้
เออว่ามันเค็มเค็ม
เค็มเค็ม
เค็มเค็ม
เค็มน้อยกว่านี้
แต่อันเนี้ยเนื้อแอบสีต่างกับสองอันนี้นะ
เหมือนเหมือน เออไม่รู้ว่าทำไมนะทุกคนแต่ว่าดูเนี่ยมีงาเหมือนกันใส่น้ำมันงาเหมือนกันแล้วก็มีกระเทียมปะวะหอมหรือกระเทียมวะเนี่ยเหมือนแบบใส่นู่นนี่นั่นเยอะ
ทำไมอะ กระเทียม อันเนี้ยเนื้อแอบแบบมันน้อยแต่สีเข้มกว่า
สี แต่ว่ากูว่าไอเนี่ยแม่งกินแอบดูกินง่ายคือจริงๆอ่ะกินเยอะก็เลี่ยน
อืม อ่า
แล้วมีของเครื่องเคียงตัดเลี่ยนเดี๋ยวลองชิมครับ
อ๋อ
กลิ่นไม่คาวเพราะอาจจะเป็นเพราะพวกกระเทียมอะไรเยอะ
ถ้ามาเป็นชิ้นใหญ่อะ texture แอบเหมือนอันนี้ปะ
อืมแต่ไม่คาว
ไม่คาว
ไม่มีกลิ่นคาวครับแต่ว่าผิวสัมผัสคล้ายๆเนื้อนี้คือไม่ได้นุ่มต้องเคี้ยวแบบกรุบๆจะจืดวะ
ใช่ ไม่นุ่ม ดู
อ่ะเดี๋ยวลองกินกิมจิทุกคนเพราะว่าเผื่อแบบเกาหลีเขาชอบกินแบบทีเดียวแบบคอมโบ
อืมอืม
จืดอะ
ลองกลับมากินนี่สิคือมันต่างเลยอะ
อือ
อืมใช่ไหมไอ้นี่คือแบบทำได้ยังไงอะว่าแล้วทำไมเขาให้น้อยเป็ด
อันนี้อยู่เฮมจิมบอกเราเอาเกาหลีผสมกับญี่ปุ่น
มาหนูชิมไทยกับญี่ปุ่นให้
น้ำจิ้มพอดี อยู่เฮมจิมปะ
ดูที่น้ำจิ้ม
แม่กูด่าแล้วนี่แม่กูไม่ชอบให้กูกินของดิบเนี่ย
โอ้ความคาวมันแบบมันกลบเลยนี่หว่ารู้แล้ว
มันไม่มีน้ำมันงาอย่างเดียวมันมีอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้
ใช่ ใช่
สวยไงชูเนื้อไม่ได้เคี้ยวนาน
สู้เนื้อไม่ได้เคี้ยวนาน
ก็ยังเริ่มเมื่อยแล้ว
ไม่แต่ความคาวมันหายไปนะ โหวตเลยปะต้องโหวตปะ
เอางี้เรื่องเรื่องราคาเรามานี่แหละเอ้ยเรื่องความคุ้มค่าถูกสุดเนี่ยคือไทย
ไทย
ความคุ้มค่าที่เราให้ตอนแรกอ่ะคือเกาหลีส่วนความอร่อยสุดให้อะไรครับญี่ปุ่น
เกาหลี ญี่ปุ่นค่ะ
คือผมแอบคิดคะแนนเอาจริงป่ะอันเนี้ย
อืม
เนื้อมันเส้นเล็กแต่ถ้าเรากินคำใหญ่ทุกคนก็เหมือนไทยอ่ะ
อืมมันเคี้ยวยาก
มันไม่ได้เคี้ยวยากมันไม่นุ่มมันคือเนื้อปกติครับทุกคนผมลองกินคำตรงนี้เด็สัมผัสเหมือนกันเลย
มันหนึบ
อ่ะแต่แต่เกาหลีดีครับมันมีเครื่องเคียงตัดเลี่ยนเยอะมีอะไรเยอะแยะเลยทุกคนอร่อยนะ
อุ้ยหรือว่าอันเนี้ยเนื้อไทยแล้วพอเอาไปทำเกาหลีใช่ไหม
ไม่แน่ไม่ไม่แน่ไม่แน่
อัพราคาแล้วก็ขายเครื่องเคียง
อืมหมอ <laughs> แต่ว่าเนื้อเกาหลีไม่มีกลิ่นนะ
<laughs> ไม่มีกลิ่นใช่
ตำซอสเขาที่เขาราดมาดำๆเนี่ยทุกคนมันไม่ได้รสชาติแรงมากครับรสชาติออกเค็มๆแต่เค็มแบบ
ค่ะเค็มจาง
จางแบบโอ้โหจางมากอ่ะคือเหมือนมึงเอาน้ำเอาน้ำปลาไปผสมน้ำแบบเยอะๆมากแล้วมันจางแบบจางเลยทุกคนแต่ว่ากลิ่นอันนี้จะแรงได้กลิ่นพวกแบบเครื่องนี่เยอะกระเทียม
ๆอืม เครื่องเทศกระเทียม
น้ำมันงาเขาจะมีกลิ่นนี้นะครับไม่รู้ว่าเพราะอันนี้หรือเปล่าทำให้แบบเนื้อเขาเนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวเลยแต่ถ้าเกิดผิวสัมผัสของเนื้อเนี่ยก็เหมือนไทยสู้ญี่ปุ่นไม่ได้คือญี่ปุ่นนี่คือแบบต่อให้กินคำใหญ่มันก็แบบเคี้ยวง่ายทุกคนนุ่มแบบ
อืม นุ่มละลายในปากรวมๆอ่ะ
รวมๆเหรอสุดท้ายเราเรากินก็ต้องอร่อยว่ะแต่สุดท้ายถ้าเอากินแล้วจริงๆนะทุกคนกินในการนี้ดีกว่าถ้าเอามาแล้วคนเดียวแล้วกินให้หมดอ่ะผมว่าเนี่ยผมกินหมดได้
พูดยากนะ ใช่ไหม กินได้เรื่อยๆ
ปกตินะไม่กินของดิบนะ
ใช่
สัตว์ยับเลยนะ
อันนี้อร่อยมากอ่ะ
แต่ว่าของ ญี่ปุ่นน่ะน้ำจิ้มเขาดีเว้ย
ใช่ทำไมวะ
เนื้อ ไม่รู้แต่คือน้ำซอสเขาอะทุกคน
โชยุเหรอ
ไม่รู้ว่าคืออะไรทุกคนแต่มันเค็มแบบ
มันเค็มแบบนัว
เออมันนัวแล้วมีความน้ำมันงาบวกเนื้อเขาเนี่ยมันนุ่มที่นุ่มกว่าอันที่สั่งมานะครับแล้วมันกินไปแล้วแบบเพลิน
อืม
มันเพลินมากเอาผมคิดงี้นะใครที่ไม่เคยกินซอยจุเลยหรือกินแบบเนื้อดิบเลยอะแต่พอมาเริ่มไอเนี้ยผมว่าชอบ
อืม เริ่มจากนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆตอนแรกหนูไม่กินเลยแบบเนี้ยพอมันได้มาลองอันเนี้ยเฮ้ยมันอร่อยมันเลยกล้าลองอันนี้
มัน มันเป็นเรื่องภาพลักษณ์เว้ย
ใช่
คือทุกคนดูมันมันดูแบบมันดูดีอ่ะมันเป็นเนื้อแบบติดมันอ่ะทุกคนดูดิมันเลยทำให้แบบไม่หยิ่ยป่ะ
ใช่
สำหรับครั้งแรก มึงลองดูภาพดิถ้ามึงไม่เคยกินนี่นะมึงกินซอยจุเลยอ่ะ
ไม่กล้า
ไม่กล้าที่สำคัญคืออร่อย
อันเนี้ยมันมาแบบโหดไปหน่อย
มันมัน เขา hardcore ทุกคน
คือมันไม่ปรุงไม่อะไรเลยแบบไม่มีอะไรมาตัดยกเว้นแบบต้องจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นโหดไป
ใช่ น้ำจิ้มเขา hardcore ด้วย
ขม <laughs> อือไม่ไหวว่ะพี่เป็ดขมมากอันนี้
ลอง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 นี่นะ ลองลอง เฮ้ยลองลองเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวลองเอาแบบนี้จิ้มนี่ครับด้วย
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มเหรอพี่เป็ดเยอะๆอุ้ยอุ้ยเยอะเกิน
รุ่นใหญ่เขากินกันน้องมึงดูไทยบ้านอ่ะ โอ้โหนะ
มันไม่ได้คืออันนี้แค่แตะเมื่อกี้คือมันขมมาก
เหมือนแม่กูเอาบอระเพ็ดมาทามือตอนกูแบบอมนิ้วมือแบบ
จริง เหมือนแม่ค้าโกรธอ่ะ อันนี้โหดไปหน่อยค่ะถ้าสำหรับใครที่กำลังเริ่มกินเนื้อดิบ
แต่เนื้อแม่งดีนะทุกคนเอาง่ายๆอันเนี้ยกินกับอะไรก็อร่อยผมลองเอาเอาเนื้อนี้นะจิ้มกับแจ่ว เนื้อดี
เนื้อดีมาก
ญี่ปุ่นแล้วเข้าใจได้ราคาสูงพอเนื้อมัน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 ต่างกันจริงทุกคน
ใช่ค่ะ
แพงแล้วไม่โกรธอ่ะ
อืม
มาจากให้น้อยตอนแรกมาปุ๊บโกรธแพงแต่พอกินไปปุ๊บเนื้อแม่งดี
ถูกต้อง
นุ่มอร่อยครับมันเลยรู้สึกว่าโอเคส่วนไทยก็มาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐานค่ะ
ไม่ได้สูงมากครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็เนื้อก็เยอะนะไม่แย่มาตรฐานทั่วไป
อืม
ส่วนของเกาหลีเนี่ยมันได้ความเครื่องเคียงมันเยอะจริงทุกคนดูดิมันมาแบบกิมจิสองอ่ะบวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่สำคัญเนื้อเขาเยอะและราคาก็สามร้อยแปดสิบคือเอาง่ายๆอย่างที่บอกมีค่าปุ๊บจบเลยสรุปไปแล้วกันถ้าอยากกินแบบถูกสุด
อ่ะ อือฮึ
ถูกสุดนี่คือของไทยของไทยนี่คือถูกสุดครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มสุดเกาหลีเครื่องเคียงเยอะได้เครื่องเคียงอะไรคือญี่ปุ่นครับผมทุกคนเพราะมันมันมันชัดจริงรสชาติ
ต้องลองสักครั้งในชีวิต
แต่สงสัยเกาหลี
อือฮึ
เอาจริงป่ะถ้ามึงหลับตาแล้วจิ้มแจ่วอ่ะเหมือนไทยเลยนะมันได้ความดีกว่าแค่แบบไม่คาว
แล้วของญี่ปุ่นน่ะมันยังมีวากิวแล้วของเกาหลีถ้ามันไม่ใช่ไอเนื้อที่พี่เป็ดบอกอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้อะ
มันก็ต้องเป็นเนื้อไทยหรือเปล่า
มาเลย
แค่เป็นเส้น
ตามนั้นครับสำหรับซอยจุอ่ะใครชนะมึงให้เลยใครชนะ
หนูให้ญี่ปุ่น
เหมือนกันคือมันต่างกันมากครับผมทุกคนแล้วก็เอาจริงถ้ามีกับแกมนี่ก็เฟี้ยวนะ
โหเฟี้ยวเลยนั่งได้ยาวๆเลย ถ้ามีไอเนี้ยถ้ามีไอเนี้ย
อ่ะก็ทุกคนก็เท่านี้กันสำหรับการ วี เอส อันนี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่ยังแบบจิ๋วๆอยู่อย่าอย่าเพิ่งรีบกินครับคือต้องบอกก่อนว่าหลังคลิปนี้ลงไปอ่ะเดี๋ยวแม่ผมโทรมาด่าแล้วแม่ผมไม่ค่อยชอบให้กินดิบ
อ่า ถามว่ามันกินได้ไหมอ่ะมันกินได้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าร้านอ่ะทำสะอาดหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็แบบเอ่อการกินดิบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วทุกอย่างบนโลกนี้กินสุกดีสุด
ค่ะ ถูกต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือ ดีสุด
ถูกต้องครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือเพื่อแบบถูกสุขลักษณะอนามัย
ถูกต้อง
เดี๋ยวพยาธิเยอะ
เราก็ตอบไม่ได้ว่าร้านนี้มีพยาธิหรือเปล่า
ใช่อันนี้คือไม่รู้เลยแต่ว่าถ้า จากใจผมนะ
อืม
ถ้าให้เลือกกินนะผมรู้สึกว่าซื้อจากร้านญี่ปุ่น
เพราะว่าอะไร
ญี่ปุ่นเขาขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดอะ
แต่ร้านอยู่ที่ไทยนะ
ฮะ
ร้านอยู่ที่ไทย
แต่เขาน่าจะมีแบบมาตรฐานไหมอะไม่ไม่รู้นะถ้าเป็นผมนะถ้าเลือกกินผมเลือกอันนี้แล้วกัน
แต่ถ้าใครโตแล้วอยากลองสักครั้ง
สักครั้งหนึ่งในชีวิตได้ถ้าจะแนะนำก็อยากให้ลองอันนี้ก่อน
อ่ะ ค่ะ
ยุเกะ
ยูเกะ
ราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าไม่ผิดหวังไปลองหากินก็ได้มีเยอะนะครับแต่ว่าสำคัญสุดคือเลือกร้านที่มันสะอาดดูน่าเชื่อถือหน่อยเพราะอย่างที่บอกเป็นของดิบโอ้โหจริงเผลอๆทำให้สะอาดแล้วมันก็ยังพูดยากอ่ะ
ค่ะ สะอาด ใช่พูดยากเพราะแบบแมงวงแมงวันเราก็ตอบไม่ได้
ใช่ครับถ้าจะใครอยากกินนะ
ค่ะ
เลือกสะอาดสะอาดแต่ถ้ายังไม่เคยกินกก็ไม่ต้องไปพยายามหา
ใช่
นะครับก็ตามนั้นแล้วกันครับผมทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเนื้ออยากลองกินเนื้อเนื้อฮันบูใครมีแหล่งวาร์ปคอมเมนต์หน่อย
อ่า กดไลค์มา ห้าหมื่นไลค์
ไม่ให้เขาคอมเมนต์แบบแหล่งขายไทยเหรอ
มันยากหนูว่าหาไม่เจอการที่เราจะกินของที่มันต้นตำรับจริงๆเราต้องไปถึงต้นตำรับ
กินที่ไหน
เกาหลีไง
เข้าไม่ได้มึงติดต่อมอ
<laughs>
เดี๋ยวไว้ว่ากันอันนั้น
ค่ะ
นะครับอยากให้กินก็คอมเมนต์มาอยากลองไปกินเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครแบบมีแหล่งซื้อในประเทศไทยคอมเมนต์มาแล้วกันอยากอยากลองซื้อมากินนะครับราคาไม่เกี่ยงนะผมนวลก็เท่านี้กันนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนี่หน่อยเรือ
อืม ได้แน่ไม่จม
ไม่ไม่ต้องทวงไม่ต้องทวงกำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยรอติดตามได้เลยครับผมทุกคน
เดี๋ยวให้พี่เป็ดขึ้นกับวิวแล้วกันเดี๋ยวเอาวิวไปถ่วงถ่วง
มึงอะ
ถ่วงท้ายเดี๋ยวหนูอยู่บนเรือใหญ่ให้หนูให้กำลังใจหนูแบบ safety มันหนูลูกเรือไงหนูต้องลงแล้ว
save ตัวเองกันมึงไอ้สัส <laughs> ทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเมื่อมาเจอสกันไหนสุดน้องแพรลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับทุกคนใครมีสูตรทำน้ำจิ้มนี่บอกหน่อย
<laughs> จริงอร่อยมาก
ไม่ไม่ใช่มีแค่น้ำมันงา
อุ้ยไปบอก เอ ไอ ดิถาม เอ ไอ อ่ะ
เออถามรุ่นเดียวเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับ
หุ่นยนต์
Ananped อนันต์เป็ด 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 Yeah yeah.